ก็จะเปลี่ยนสี อันนี้จะเป็น
หลังจากแช่แล้วประมาณ 5 ถึง 10 นาทีก็จะเอาขึ้นจากน้ำค่ะ
ปลายฝนนั่นเองนะคะ ลักษณะ
ท่อนพันธุ์ที่เฮาคัดแล้ว เฮาก็จะเอามาเทใส่ในกระบะปูนแบบนี้ล่ะค่ะ แช่แล้วก็เอาขึ้นจากน้ำ
วันนี้นะคะ อิทก็จะพาทุกคนมาดูค่ะว่า วิธีในการเตรียมท่อนพันธุ์ก่อนที่จะนำไปปลูกอิททำยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่นเนี่ยอิทก็จะนำท่อนพันธุ์ที่ตัดไว้นะคะ เอามาแช่น้ำยาเพื่อเร่งการแตกรากแตกตาใบและที่สำคัญเลยก็คือป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมลงหวี่ที่จะเป็นที่ที่จะนำพาหะนำโรคต่างๆเนี่ยมาสู่ท่อนมันสำปะหลังนะคะ เอาละค่ะ ขยับมาตรงนี้ค่ะ กระบะปูนตรงนี้นะคะ จะมีน้ำอยู่ปริมาณ 200 ลิตรนะคะ 200 ลิตรเนี่ยก็คืออิทก็ ถ้าเป็นกรณีของการแช่นะคะอิทจะใส่แค่ 1 ช้อน ถ้าสมมติว่าทุกคนต้องการเพิ่มปริมาณความเข้มข้นแล้วก็ใส่2ช้อนอันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอีทเนี่ยก็จะใส่ 2 ช้อนค่ะทุกคนนะ นี่ อันนี้คือช้อนที่ 1 นะคะ จากน้ำใสๆตรงนี้เนี่ยพอเวลาอีทใส่อันนี้ลงไป ก็จะกลายเป็นอีกสีหนึ่งทันทีเลยค่ะ นี่อีทจะใส่ 2 ช้อนนะคะ โอเค เนี่ยแป๊บเดียวน้ำก็จะเปลี่ยนสี อันนี้จะเป็นผงไบโอคาร์ดนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่อีทจะต้องเตรียมนะคะ เตรียมน้ำยาเพื่อที่จะแช่ท่อนพันธุ์ก่อน ทุกวันนี้นะคะ ก่อนนำไปปลูกเนี่ยอีทต้องทำการแช่ก่อน เพราะว่าพวกแมลงต่างๆเนี่ยมันที่มันเป็นพาหะเนี่ยมันจะนำมาสู่ต้นมันสำปะหลังได้นะและตอนนี้นะคะ ท่อนพันธุ์ที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นท่อนพันธุ์สายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ท่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 25เซนติเมตรนะคะ ช่วงนี้เนาะก็จะเป็นท่อนพันธุ์ที่เป็นมันสำปะหลังปลายฤดูฝนนะคะ ทุกคนปลายฤดูฝนก็คือเป็นท่อนพันธุ์ที่เราปลูกในช่วงปลายฝนนั่นเองนะคะ ลักษณะท่อนเนี่ยก็จะไม่ได้ท่อนใหญ่เหมือนกับที่เราปลูกต้นฝนนะ ปลูกมันสำปะหลังช่วงเนี้ย ตาใบเขาจะถี่มากนี่ทุกคนดูเนี่ยคือเนี่ยตาใบถี่ แล้วก็อัตราในการงอกนี่ก็จะสูงนะคะ เพราะว่านอกจากความสดของท่อนแล้วนะคะ อีกก็จะแช่น้ำยาด้วยนะคะ
และแน่นอนค่ะ มันสำปะหลัง ถ้าเราจะทำงานให้รวดเร็วนี่ก็ต้องเอาขึ้นแท่นตัดตรงนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็จะคัดให้
ขนาดความยาวท่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 เซนติเมตรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคัดเลือกทีหลังค่ะ เพราะว่าส่วนที่อิทกำลังจับอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนโคนของต้นมันสำปะหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ไม่ค่อยได้คัดออกเยอะเท่าไหร่ มันปลายฤดูฝนเนี่ยมันก็คือจะตาไม่สวยในช่วงส่วนปลาย เดี๋ยวอีทก็จะค่อยไปคัดอีกทีตอนนี้ก็คือ หยิบออกมาก่อนนะคะ ใส่ตะกร้าเพื่อที่จะนำไปแช่น้ำยา นี่ก็คือน้ำยาที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ตัดเสร็จก็ต้องรีบเอามาลงแช่แบบนี้เลยค่ะ แช่ให้น้ำยาเนี่ยซึมเข้าไปในท่อนมันสำปะหลังนะคะทุกคน ระยะเวลาในการแช่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ
ก็จะแช่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แช่เพื่อที่จะให้น้ำยาเนี่ยได้ซึมเข้าไปในท่อนมันสำปะหลังนะคะเนี่ยให้ซึมเข้าไปในท่อนเลยนะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเตรียมท่อนพันธุ์อย่างไรให้ต้นมันสำปะหลังของเราเนี่ยแตกรากแตกตาใบเร็วนะคะอีทแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยค่ะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยให้ต้นมันสำปะหลังเนี่ยมีรากที่ดก มีรากแขนงที่ดก หัวที่ดกนะคะ ทุกคนตัวนี้เลยไบโอคาร์ดค่ะ
น้ำปริมาณ 200 ลิตรตัวนี้นะคะ แช่ได้ตั้งหลายรอบเลยนะคะทุกคน ถ้าเราแช่ไปสักพักแล้วเรารู้สึกว่า หรือเราสังเกตดูนะคะ คือปริมาณน้ำในกระบะปูนเนี่ยลดลง อีกก็จะมีการเติมน้ำเพิ่ม ถ้าเติมน้ำเพิ่มแล้วนะ อีกก็จะเติมน้ำยาเข้าไปอีกค่ะ อันนี้ก็คือจะแช่ในระดับหนึ่งที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็เอาออกจากน้ำเลยนะคะ